สวัสดีครับมื้อนี้คนล่าหนูกับสิพาพี่พ่อน้องนะครับจากที่บ่ได้ลงคลิปหนูว่า อ่า มัวแต่ไปหาปลานะครับเนาะช่วงน้ำลดนะครับผมมื้อนี้ก็สิมา นี่ครับหมายนี่เป็นหมายทงหน้านะครับผมนี่ นี่ครับผมเขากำลังเหลืองเลยครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับสิมีโตบ่ผมก็บ่รู้ว่าสิมีโตบ่มีโตนะครับแต่ว่า มันมีข้อดีข้อหนึงคือว่าทางข้างๆเขาเกี่ยวเขามาเบิดแล้วครับผม นะครับเหลือส่วนนี้ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแปลงนะครับแล้วก็ ฟังพูนฟังรถแดงๆพุ่นครับผมฟังต้นขี้เล็กผมผมนั่งไล่สดตะกี้ครับ อีกสามแปลงนะครับผมแล้วก็มีฟังพูนไปเลยครับ เอาเอาไว้เบื้องอื่นครับมื้อนี้เขาจะมาไล่ทงนี่ทงเดียวนะครับ หาแปลงเอาทงนั้นดูหันเอาไว้ก่อนนะครับเนาะเขาจังบ่ทันไปกันแต่ว่าเขาสิใส่อยู่นี่ครับผมหาแปลงนี่ ขึ้นมื้อนี้ว่าสิย่างให้บ่ทั่วนะครับมันสิทั่วบ่ เดี๋ยวเขาก็เบิ่งกันครับพี่น้อง นะครับผม มาค่ำครับพี่น้องเลิกงานไปเฮ็ดงานกับเสือใบอยู่นะครับผ่านใบนะครับเนาะ วันนี้สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับวิธีการใส่กับของคนล่าหนูนะครับผมวิธีการนะครับผมนี่ครับ มันมีห้อยอยู่แต่ผมก็บ่เข้าใจว่าจะมีห้อยในห้อยน้อย เพราะมันก็เริ่มแห้งครับผมนี่ครับ นี่นะครับวิธีใส่กับของคนล่าหนูครับผมคือว่าปิดข้างซ้ายครับนี่ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ปิดข้างหลังไว้ครับเห็นไหมครับนี่ข้างหลังเสียงแดงนี่ครับผม แล้วเปิดทั้งหน้าครับเห็นไหมครับทั้งหน้าทางมันที่เขามาได้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีห้อยหนูใหญ่ปนนะครับเนาะ อันนี้สิท้ายไว้เป็นหลักฐานจังน้อยเนี่ย นะครับ เพราะมันสิมานมาเนาะครับคืนนี้หรือว่ามื้อเช้านะครับเนาะ นี่ครับผม มันมีคือมีห้อยหนูอยู่ครับผมแต่ว่าที่เป็นหนูใหญ่หนูน้อยเนาะ เดี๋ยวเราก็เบิ่งกันเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ห้อยมันนี่ครับ เห็นบ่ครับเห็นชัดบ่ครับนี่ครับ เนาะครับ ห้อยหนูนะครับเนาะ นี่ครับ ห้อยหนูครับผมก็ สิเจอก็เงี้ยวโคตรหวานครับพี่น้อง ว่ามันนี่เป็นยังไงครับมื้อนี้มันสิมานบ่ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผม คืนนี้หรือว่ามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเบิ่งก่อนคืนนี้มันบ่ นะมันก็เมื่อยเฮ็ดงานมากเมื่อยนะครับเขากำลังงามครับพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่น นะครับผม อู้ครับผม อู้สอนเขาเพิ่นนะครับทงงามครับพี่น้องเอ้ย เอาละครับผมมื้อนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ำแล้วคนล่าหนูที่เฝ้าใส่กลับนะครับเนาะเสียพี่ให้น้องเบิ่งครับหลังนี้หลังเดียวนะครับเด้อ วิธีการใส่ก็คือง่ายๆครับผม แบกข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็บังข้างหลังไว้นะครับเนาะพี่น้อง แล้วเปิดทั้งหน้ามันเข้ามาครับผมมาหาเงียเฮานะครับเนาะ นี่ครับ ครับผม มานี่นะครับผมก็ว่ามันคักอยู่ แต่ว่าสิมีตัวบ่นั่นอีกเรื่องนึงนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ ของหนูอยู่ในป่าพี่น้อง เฮาบ่รู้นะครับเนาะจัดไปครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมพี่น้อง ลุ้นกันไปนะครับเด้อพี่น้องครับซอยกันลุ้นครับผมเป็นกำลังใจคนล่าหนูครับผม
อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับผมพี่น้องทั้งแดนใกล้แดนไกล ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ทั้งเอเชียเฮานะครับ ทั้งยุโรปอเมริกานะครับผม ทุกผู้ทุกคนแหละครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เด้อพ่อแม่พี่น้องที่มี <laughs> ก็ติดตามคลิปของคนล่าหนูครับก็ขอบคุณขอบคุณครับสวัสดียามเช้าครับผมนี่ตะเวนกำลังจะขึ้นครับผมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผมนะครับ <laughs> อ่าเราจะมาเก็บกลับกันนะครับ ผมที่ใส่ไปเมื่อวานนี้นะครับ ผมพี่น้องใหญ่พี่น้องในเบื้องบรรยากาศยามเช้ากันครับ ผมนี่อันนี้แปลงนี้เขาเกี่ยวแล้วครับนี่แปลงนี้มันเกี่ยวครับผมบรรยากาศตรงไร่ตรงนาเฮานะครับ ผมเอ่อเขาเรียกอะชนบทครับท้องไร่ท้องนานะครับ ผมนี่ครับผมบรรยากาศ อันนี้เพิ่นเกี่ยวไว้แล้วครับเกี่ยวได้สามสี่มื้อครับ ผมครับเขาเริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้วเออนะครับ ผมเขาจะมาเก็บกลับกันครับ ผมไปเบิ่งครับ ผมเนาะเขาเลี้ยงๆนี่เพิ่นสิเกี่ยวอยู่บ่ประมาณบ่กี่มื้อนะเพิ่นสิเกี่ยวครับบ่น่าจะเกินสามสี่มื้อครับนี่เขาเริ่มนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง <laughs> ครับผมมาครับเพื่อนคู่ใจครับผม <laughs> นะครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมพี่น้องตรงไร่ตรงนาลมเอ่อเขาเรียกว่าลมหนาวพัดเอื้อยจักหน่อยครับผมโอ้บรรยากาศสดชื่นมากครับผมนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนี่ครับทุ่งนาเขากำลังเริ่มเลี้ยงครับผม ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ยเสียนสีเกี่ยวเนาะนี่ครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่เกินนี้ครับผมไปครับพี่น้องแล้วเราไปเอ่อเบิ่งกับเฮาเก็บไว้ทั้งหลังก่อนครับ ผมทั้งหมดเนาะส่วนผลครับสามสี่หลังนะครับผมเบิ่งกันถือๆบ่สิมีหนูแล่นไปบ่นะครับเนาะ <laughs> มาลุ้นนำกันนะครับพี่น้องเช้านี่นะครับผมว่าจะมีความหมานบ่เนาะอ่ามันสิหมานบ่มีหยังมาถือกับของคนล่าหนูบ่ <laughs> นะเอ๊ะมึงนี่มีบ่ได้ใส่บ่เนาะบ่ได้ใส่เนาะนะครับผมสิมีหยังมาถือกลับบ่มื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องลุ้นกัน หลังแรกเลยครับผมแต่ว่าเก็บจากข้างหลังนะครับเนาะทางนี้ทางนี้มีเอ่อสามสี่หลังนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งหลังแรกกันครับมึงนี่คู่หน้านี่ใส่ไว้ใกล้ๆนะครับบ่ไกลเลยนี่ครับหัวเรียวใส่ประทานหมู่บ้านนี่ครับมันคำก่อนนะครับผมก็ใส่พูดแหละครับล็อกพุ่นล็อกนี่แต่มันไปว่าท่านเท่ากับเอาหมู่นี้กันครับผมมีหยังมาถือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้อง <laughs> มึงครับ โอ้ยคือซื่อๆอยู่แท้เพิ่นนะครับ มีหนูมานะครับเนาะ ไปครับขอจะเก็บกลับมาได้พี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับ เดี๋ยวเบื้องหลังที่สองครับพี่น้อง ที่มีอยู่นี่นี่ครับไม้ไว้ไปแหว่อยู่นี่ครับ ใส่ไปทางหน้าโอ้ย คือสิบ่มีหยังครับผมเดี๋ยวบางเห็นก็โคตรดู ว่าแม่นอีหลีนั่น โอ้ยบ่มีหนูบ่เหรอ ห้อยเขามันยำเขาอยู่ คุณเอาห้อยมันเคลียนเดินเขาครับ โอเคครับไปหลังต่อไปครับพี่น้องสองหลังละฟ้าพี่น้องเอ้ย หลังที่สามครับพี่น้องนี่ไม้อยู่นี่เด้อ นี่ครับใส่คำๆครับใส่ จุดไฟใส่ โอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีหนูบ่เหรอ เขาใส่ไปกินเบิดละ เฮ้ยฟ้าวสามหลังซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีหนู นี่เขาเอาไปกินเบิดแล้วบ่ เขาเอาไปกินเบิดแล้วบ่หนูนี่ฮะ เออหลังที่สี่พี่น้องมึงดู สิมีตัวบ่หลังนี่ก็ได้ โอ้ยซื่อๆอยู่ โอ้ย สี่หลังฟ้าทั้งสี่หลังพี่น้อง <laughs> หมายให้นะครับ โอ้ยจะได้มาใส่บ่หนูแล้ว <laughs> ตายตาย ไปพี่น้องตามหลังต่อไปครับ ฟ้าสี่หลังติดเลยพี่น้องเอ้ยไปหลังต่อไปครับผมจะมีตัวอีกบ่เนาะ ห้อยก็มีห้อยหนูยำหนูอย่างนี้นะมือโบแลนมาเนาะ ไปพี่น้องไปตามหลังต่อไปครับลุ้นน้ำกันครับ เนี่ยบรรยากาศตรงไร่ตรงนาเขา เขาเลี้ยงตุ้มนะครับน้อง โอ้คือเป็นสีนอมือนี่เนาะ <laughs> ฟ้าแต่เจ้าเถอะเนาะไปครับพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับ พี่น้องฟ้ามาสี่หลังหน่อยเดี๋ยวเขามาแถวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวทั้งนาหน่อยครับผมย่างมาหน่อยหน่อยนึงอ่ะ สิมาเบิ่งกันครับที่มีตัวบ่ครับ หลังที่สี่ หลังที่ห้านะครับนี่หมายผมทิมไว้นี่นะเมื่อวาน นี่ครับคลิกทิมไว้นี่นะครับ นี่ครับค่อยแหวกเข้าไปหน่อยนึงนะพี่น้อง ลงลงไปในกลองกลางมันครับผม เบิ่งครับมีตัวบ่พี่น้อง ก็เขาก็แหวกเขามันไปเนาะไม่ได้เหยียบเขามันเด้อ เอ้าพี่น้อง เจ้า นี่ตัวมีตัวเขานี่เสียกตึงเป๊ะพี่น้องมันมา นี่ครับมันแล่นล่องกลางพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง อือหือมาแล้วครับตัวแรกแข้งมาเท่า เบิ่งพี่น้องโอ้ มาแล้วจ้าตัวแรกของวันนี้พี่น้อง ลูกหนูกำลังรุ่นๆครับผมโอ้ ครับผมนี่ครับ งามอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวาน อึ๊บไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง สีมีอีกบ่ครับผมรุ่นกันครับ ไปครับพี่น้องไปเบื้องหลังต่อไปครับผม โอ้ทางหน้าพุ่นครับสิมีบ่ มันคำก่อนครับหมู่บ้านใส่บ่ทัน มีหนูรุ่นบ่ ไปครับผมไปนะครับ โอ้ มีตัวบ่เนาะพี่น้อง โอ้ยซื่อๆอยู่ครับ นี่ครับผมซื่อๆพี่น้อง เอ้ยมีตัวสัมปะ ไปพี่น้อง <laughs> ซื่อๆอยู่ครับผม นี่ครับ ไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ โคนาที่ครับ คันแท้ที่สองครับผม เป็นยังไงมีตัวปะ นะครับนี่ไปให้น้ำคู่แน่ไปทูดสุดแดนมันครับ ห้อยหนูกัดเขาน้ำคู่หน้าอยู่ครับ แต่ว่ามันจะมีหนูปะ หอนไม้แล้วครับนี่ มีไม้แล้วครับ เป็นพวกนี้ครับ แหวกลงไปนี่ครับผมพี่น้อง โอ้ห้อยมันกัดเข่าจังนะครับ โอ้ยซื่อๆพี่น้อง โอ้ย อืมซื่อๆเถอะเนาะ นี่มันก็มีห้อยนางห้อยแลนอยู่หนูกับห้อยมีห้อยหนูแลนนี่ด้วยครับพี่น้อง ติดตั้งผลบ้อง ติดตั้งผลแล้ว <laughs> ติดตามต่อไปครับผมหุ่นรุ่นเนี้ยครับ ไปทางไหนมือนี่หนู ไปทางไหนแต่เป็นกำลังเกิดพี่น้อง เอาให้พี่น้องมาหอดแล้วไม้นี่รถ เป็นจังไดมานี่ โอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้อง หุ่นซื่อๆอยู่หุ่น พอแล้วสามสี่หลังพี่น้องไปพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับ หนาวนี่ครับผม นี่ไม้ผมถิ่มไว้นี่เด้อพี่น้องนี่ ไป ฮอดแล้วครับโอ้ เสียกคือเป็นนังจอน พี่น้อง <laughs> มีตัว มีตัวอยู่พี่น้องครับ หนูใหญ่ แต่ว่าเป็นลูกมันครับ <laughs> โอ้ ห้อยยังมันหลิดมันเนาะนี่ เขาทั้งหลังกลับบ่นี่เพิ่น เหมือนบ่ มีจะลูกมันแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยจะจะลูกหนูเลยบ่เฮา <laughs> เอาลูกก็เอาครับพุ่นลูกหนูน้อยไป เจอโพดหวานเข้าไปครับผม โอ้ยหนูใหญ่ไม่มีแต่ลูกหนูบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปติดตามหลังต่อไปครับ ลุ้นน้ำกันยาวๆครับมื้อนี้อีกหลายสิบหลังอยู่ครับ ผมเห็นหมายแล้วครับ แต่ว่าสิเป็นจังไดต้องเบิ่งกันครับ หมายเจอแล้ว ใส่แว่นขานะครับเดี๋ยว ส่องมันก่อนโอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้อง ซื่อๆอยู่ แล้วบังขวยมันพี่น้อง ขวยบักใหญ่หนูใหญ่ บ่มีตัวเข้าไปกินเบิดแล้วบ่
ไปพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับโอ้ เป็นไงเนาะมันนี่ตายตายตาย ปูนไม้ข้างหน้าครับปูนปูไปเบิ่งครับที่มีตัวปะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เสียงปลาไหลพี่น้องตุ๊บ นี่ครับไม้นี่ที่ผมใส่ปลาไหลใหญ่ด้วยครับนี่ เห็นมาเจ้าในพี่น้องมันนี่มัน เอ่อดึงเบ็ดผม เบ็ดผมล่านะ นี่ครับเดี๋ยวจะมาใส่อีกทีพี่น้องน้ำขอนละ เบิ่งกลับเข้ากันครับพี่น้อง คน ฟ้ามาหลายหลังเลยพี่น้องมึง <laughs> ไปเบิ่งครับหลังนี่ใส่ไปทางน้ำ ลมทงกุล่าว่าไม้นี่ไม้เด็ดไปขันมีรองน้ำใส่ไปเลยเพิ่นว่า นี่ครับเห็นไม้ว่างคลอบ่ครับนี่ ขาวๆนี่ครับเป็นท่าน้ำนะครับผม ไปเบิ่งครับพี่น้องมีตัวบ่ ฮึ พี่น้อง <laughs> อุ้ยก้านคอสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดัดไทยขึ้นปกจังเลยกัน อืม อืมพี่น้องเดี๋ยววางของกันเด้อ นี่ครับตัวงามเลยครับพี่น้อง เจ้าเอ๋ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องนี่เป็นไงครับ เป็นไงครับนี่ โอ้เดี๋ยวขอจัด ถ่ายรูปจังหน่อยกันขึ้นหน้าปกจังหน่อยกันครับ อืม ปึ๊บ อืมครับผม ผลงาน ก้านคออีกแล้วครับนี่ เต็มเต็มเลยครับคุณจะแก้ไหมพี่น้องเมืองชัดๆครับคุณ โอ้โหนี่ครับสุดยอดเลยแบบนี้ นี่ครับ นี่เป็นไงครับผม ใส่ยาคำว่าแล้วครับอือหือ เจ็ดแปดขีดไม่แท้ครับตัวนี้นี่ครับ ใส่เบิ้งกับตัวตะเวนเลยครับพี่น้องคนครับ นี่ครับมาแล้วครับผม เงี้ยกีไตนิ่มครับผม ลั่นทุ่งครับนี่เป็นไงครับพี่น้อง ก้านคอสิครับ จบเลยนี่ครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับผมสิมีตัวป่ะพี่น้อง อีกหลายสิบครับมีน้องอีกหลายสิบมีทางหน้ามีสองสามทาง ไปรุ่นครับว่าทางหน้าเขาจะถืออีกบ่ครับ ไปพี่น้องลุยครับ ไปพี่น้องนี่ก็ทางหน้าไหมครับมึงดู สิมานคือมึงหนึ่งบ่ครับทางน้ำนี่ ใส่เนาะใส่เนาะ พี่น้อง อ๋อ เห็นแต่หมายครับนี่ ทางผมเนี่ย โอ้ย ซื่อๆอยู่พี่น้อง <laughs> ทางน้ำนี่ประมาณครับซื่อๆอยู่ครับผม เห็นไหมพี่น้องปุ่นปุ่นปุ่น ไปพี่น้องไปหลังต่อไปครับผม โอ้เสียงป่าพี่น้องตุ๊บตุ๊บเลย ต้องมาต้องมาใส่บาหน่อยครับ เจอเจ้าทินแล้วครับผมพี่น้อง หลังนี้พี่เจ้าทินครับนี่ ปรับเข้าไปครับนี่ครับทองครับเป็นแวน เจ้าถิ่นมาแล้วครับผมมีทุกงานครับเจ้าถิ่น ครับผม ติดตามหลังต่อไปครับ รุ่นน้ำกันครับผมพี่น้องล่มมาละ สวยๆล่มสิมาครับผมขออนุญาต ฝากเก็บฝากด้วยนะครับเดี๋ยวล่มจะกวนครับผม ไปพี่น้องรุ่นกันยาวครับ เจ้าถิ่นไว้อะไรพี่น้องพูดนะ พี่น้องครับโอ้ยพูดนะดีบหางเพิ่น นี่ครับเบิ่งดูมันดึงครับคักว่าพี่น้อง <laughs> เอาจนมุนครับปลาหนูใหญ่เลย เจ้าถิ่นครับ ทุนครับ เห็นไหมครับนี่ ดีบหางเข้าแล้วโดนหางเข้าแล้ว นี่ครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยว่าเป็นเห็นปลาเขาหล่มว่าเป็นหนูใหญ่พี่น้องเลย ไปพี่น้อง ขออนุญาตเก็บหนูกันครับไปหลังต่อไปครับผม ไปพี่น้องมานี่ไปเก็บหลังสุดท้ายครับลมมาพอดี เออ เรียนหลังสุดท้ายแล้วครับผมมาลุ้นน้ำกันครับสิมีบ่หลังสุดท้ายนี่ นี่ครับ โอ้นี่เป็นหน้าครับเกี่ยวนะ นะมาเบิ่ง นี่ครับผมหมายผมอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวซองเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> มีตัวบ่ ผวาละ <laughs> ยางจนขาลอย อยู่ใส่นอกกลับเข้ามาดิพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง เห็นท้องล่างเห็นพี่น้องเห็นบ่นี่ นั่นไงท้องปันลานครับผมโอ้พี่ครับเสียกตึง เจอขี้ไตนิ่มครับ เป็นไงบ้านี่ โอ้ยมีแต่ลูกหนูพี่น้อง อืมพ่อแม่ไปใส่เบิดเนาะหลาย อืมคุณ เอ้ยพ่อแม่ไปใส่เบิดลูกหนูรุ่นแรกครับผม นี่ครับ จับ เอาละครับหลังท้ายกับหมานนะครับพี่น้อง ปุ่นนะบ่เสียแห้งบ่เสียแห้ง ครับผม เจอเงี้ยขี้ไตนิ่ม นะครับ เป็นไงครับนี่ สูตรลั่นทุ่งนะพี่น้องเอ้ยของหนุ่มทุ่งกุลาครับ ขี้ไตนิ่มของหนุ่มทุ่งกุลาครับผม เป็นทางการจากหนุ่มทุ่งกุลา นะครับผมพออะไรกับติดต่อหนุ่มทุ่งกุลาได้ครับเด้อ เดี๋ยวไปสรุปยอดครับว่าจะได้จักโตบนนี้เนาะเช้านี่ รวมยอดรวมยอดพี่น้องไปพี่น้องเช็คยอดกัน เอาครับผมพี่น้องเช้านี้ฮะก็มาสรุปยอดกันนะครับเนาะน้องเบิร์ดได้ นี่ครับหกตัวนะครับผม หนูทองขาวสองแล้วก็ลูกหนูสาม ตัวพอมันตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ แต่ตัวนี้ก็ประมาณ ลมมันแห้งครับพี่น้องที่คุยอ่าสรุปบโดนประมาณเจ็ดขีด ครับผม หกเจ็ดขีดนะครับเนาะ นะประมาณนี้ครับผมหนูตัวนี้ นี่ครับผม ก็พอมีพอได้ขวดแล้วพี่น้อง โอ้ย ลมแห้งเถอะเนาะ นี่ครับผม ลมแห้งพี่น้องเอ้ยอากาศอากาศหนาวหน้าหนาวลมสิแห้งเนาะ ก็ต้องไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลมรบกวนเนาะ อืม ก็ฝากช่องคนล่าหนูนั่นด้วยครับเด้อพี่น้องครับผม อ่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเด้อ ฝากฝากช่องน้อยๆเด้อครับพี่น้อง ช่องคนล่าหนูครับฝากนะครับผม นะครับคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผม ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ ผม <laughs> อืมให้พี่ให้น้องนะครับ พี่น้องก็ได้ เป็นกำลังใจให้แน่ด้วยครับเด้อ ครับฝากกดติดตามนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กันถึกใจนะครับ ผม แล้วมือนี่ว่าจะไปน้องโดนนะครับ ผมหนุ่มทุ่งกุลาส่วนไว้แล้ว จักว่าจังไหนนะครับ ผมหนุ่มทุ่งกุลาอยู่ท่าวุ้งครับตอนนี้ ไปใส่หนูแต่หมู่บ้านนี่ครับผมเบิ่งดู เพิ่นที่ได้ยอดแต่ทั้งหมดก็จะได้หลายอยู่มั้ง นะครับผมก็เลิกงานกับพานใบมาค่ำครับผมนี่ จากขาโมงครับก็มาใส่ใส่แล้วประมาณหกโมงครึ่งครับผม หกโมงครึ่งก็ไต่ไฟใส่ได้พี่น้องนี่ครับผม เช้านี้ก็มีผลงานฝากพี่ฝากน้องอยู่หกตัวนี่แหละครับผม เอาละครับผมเช้านี้คนละหนูกับลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ลาพี่ลาน้องลาพ่อลาแม่ทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีเลยนะครับผม สวัสดีครับ